ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณบัดนี้ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด ผลกระเพื่อมที่มาจากผลการเลือกตั้งซ่อมหลักสี่จตุจักรเมื่อวานนี้ค่อนข้างจะมีกว้างขวางมากกว่าเพียงแค่หนึ่งที่นั่ง และมีคนมาใช้สิทธิ์เพียงแสนกว่าคนนะครับ แต่ว่าผลที่ตามมามีการวิเคราะห์กันว่าจะกระทบต่อพรรคพลังประชารัฐเพียงใด ต่อนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาแค่ไหนต่อรัฐบาลมากน้อยอย่างไร และฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยที่ชนะกับพรรคก้าวไกลและพรรคกล้าที่ได้คะแนนมากกว่าพลังประชารัฐเนี่ยมันมีความหมายต่อการเมืองในระดับกทมระดับชาติต่อไปอย่างไร ผมชวนดร.สติธรธนานิธิโชติครับ ติดตามเรื่องนี้ในฐานะที่เป็นสำนักงานนวัตกรรมประชาธิปไตย ของสถาบันพระปกเกล้าซึ่งผมคิดว่าช่วงหลังนี้คึกคักมากในการสร้างความตื่นตัวเรื่องของการวิเคราะห์แม้กระทั่งเมื่อวานผมก็ติดตาม Quick Count นับคะแนน ขึ้นจอวิเคราะห์กันสดๆเดี๋ยวนั้นเลยนะครับสวัสดีครับอาจารย์สติธรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าสำนักงาน
ครับ
นวัตกรรมประชาธิปไตยของอาจารย์เนี่ยคึกคักเรื่องเลือกตั้งซ่อมมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับพอดีเราก็ทำงานร่วมกับหลายๆฝ่ายครับก่อนหน้านี้ครับมีทั้งกลุ่มที่เขาทำหน้าที่สังเกตการณ์การเลือกตั้งอยู่แล้วเช่น V-Watch ใช่ไหมครับ
อืม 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 อืม
แล้วก็ยังมีกลุ่มที่เขาทำเว็บไซต์โหวต62นะครับเมื่อตอนเลือกตั้งปี62 นะครับเป็นกลุ่มที่เขาเรียกตัวเองว่า
ครับ
Civic Tech นะครับเป็น
อืม
พลเมืองด้านเทคโนโลยีที่ตื่นตัวอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมครับ
แล้วก็ หลังๆเนี่ยเราก็มาร่วมการทำงานชิ้นหนึ่งร่วมกันตอนที่ไปตามการเลือกตั้งซ่อมที่สมุทรปราการ
อ๋อครับครับอืม
ครับตอนนั้นมีคณะกรรมาธิการ พัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของสภาผู้แทนให้การสนับสนุนนะครับ
อืม ครับครับ
มีการอบรมอาสาสมัครมีการส่งคนลงไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทดลองใหญ่นะครับตอนนั้นนะแล้วก็เราก็ได้ผลการศึกษาได้เป็นคู่มือมา
เยอะ อืม เยี่ยม
นะครับ
เยี่ยมเลยได้มี
นะครับ
best practices มาหมายความว่ากฎกติกาจะได้เขียนเป็นคู่มือนะครับให้ประชาชนคู่มือประชาชนเลยนะต่อไปนี้ติด
ใช่ครับใช่ครับใครอยากทำควิกเขาใครอยากทำการติดตามเลือกตั้งครับ
อ่า
Election Watch อะไรเงี้ยนะครับสามารถ
อ่าถูกต้องเลย
หยิบไปใช้ได้เลยนะครับ
นี่แต่ต้องพร้อมสำหรับเลือกตั้งใหญ่นะต้องพร้อมนะ
ครับ ที่ทำเมื่อวานเนี่ยคือหวังว่าจะเตรียมความพร้อมไปสำหรับการเลือกตั้งใหญ่นะครับ
ซ้อม
แต่คิดว่าอยากจะลองสนามกทมอีกสักรอบหนึ่งหวังว่าจะได้เลือกผู้ว่า
ถูก นี่ อย่างเงี้ยก็ถามทางอาจารย์เลยว่ามีคนเริ่มคิดตั้งแต่เมื่อคืนผลเลือกตั้งซ่อมออกมานะว่าเอ๊ะถ้าพรรคพลังประชารัฐแพ้เนี่ยโอกาสที่จะเลือกตั้งผู้ว่ากทมอาจจะถูกเลื่อนไปอีกหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์คิดว่าอย่างไร
ผมคิดว่าถ้าจะเอาให้ดีอ่ะก็คืออยู่ครบเทอมแล้วเลือกตั้งใหญ่ปีหน้าดีกว่า
อ่าฮะ เหรออ่ะแล้วเลือกตั้งกทมต้องก่อนสิถ้าอย่างนั้นน่ะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ผมมองในแง่ดีนะครับ
อืมอืม อ่าแต่ว่าอาจจะดูโลกสวยไปถ้าบอกว่าครบเทอมปีหน้าเพราะว่ามันมีระเบิดเวลาระหว่างทางเยอะแยะเลยนี่อาจารย์
คือมองในมุมของคนอยากให้มีครับ
หืม
ครับใช่ใช่ครับแต่ว่าผมคิดว่ายังไงท่านนายกก็ยื้อไหวครับ
นั่นน่ะ <laughs> เหรอ
<laughs>
ถ้าอย่างนั้นยื้อไหวเนี่ยผลเลือกตั้งซ่อมเมื่อวานนี้มีผลต่อนายกยังไงทั้งโดยตรงและทางอ้อม
คือผมคิดว่าโดยตรงอะน้อยมาก
อืม
นะครับเพราะว่าคือจริงๆไม่ใช่ตั้งแต่ไม่เฉพาะเมื่อวานนะครับเลือกตั้งซ่อมอย่างที่ภาคใต้สองจังหวัดเนี่ยชุมพรสงขลาเนี่ย
อืม อืม อ่า อืม
เราจะสังเกตเห็นว่าชื่อของท่านหรือว่า ความเป็นรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
ถูกเอาไปใช้น้อยมาก
อืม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 
นะครับคือมันไม่ได้ถูกวางเป็นเดิมพันของว่าถ้าชนะหรือแพ้จะมีผลยังไงว่า
อืม
คนชอบนายกอยู่หรือไม่คนไม่พอใจรัฐบาลหรือเปล่า
อืม อืม
ผมคิดว่า ท่านนายกและรัฐบาลพยายามจะกันตัวเองออกจากการเลือกตั้งซ่อม
ครับ
และปล่อยให้เป็นเรื่องของพรรคการเมืองเขาว่ากันไป
แต่ว่าตอนท้ายๆไม่2 สัปดาห์ก่อนเลือกตั้งซ่อมเนี่ยขึ้นป้ายว่ารักลุงตู่ชอบลุงป้อมไม่เลือกอ่ะพลังประชารัฐเนี่ยก็ดึงมาจนได้แต่ว่า ไม่กระทบโดยตรงต่อพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมถ้าดูแพ้ความ
ไม่กระทบเพราะว่าเป็นการหยิบมาใช้เองหยิบฉวยมาใช้เอง <laughs> คือจริงๆพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งที่ใช้เยอะเหมือนกันก็คือพรรคไทยภักดีนะครับแม้ว่าโอเคแหละจะเชิดชูชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือ
อ่า เออใช่ใช่ อืม
วางตัวชัดว่าสนับสนุนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
อืม อืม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 
นะครับในขณะที่พรรคกล้าเองด้วยซ้ำที่บอกว่าจะไปเลือก คือถ้าเกิดรัฐบาลทำดีก็จะโหวตให้ถ้าฝ่ายค้านดีกว่าก็จะโหวตให้ทางฝ่ายค้านอะไรแบบนี้คือ
อืม อืม อ่าอืม
วางตัวมาแบบนั้น
อืม
แต่พรรคไทยภักดีนะวางตัวว่าคือสนับสนุนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็ส่วนพลังประชารัฐก็เนี่ยแหละพอถึงช่วงโค้งสุดท้ายไพ่ตายไม่รู้จะเสนออะไรก็ต้องเสนอท่านนายกขึ้นมานี่แหละนะครับ
อืมอืม อ่า ครับแต่นั้นถ้าไม่มีผลทางตรงกับพลเอกประยุทธ์ผลทางอ้อมมีไหมอ้อมที่กระทบพลังประชารัฐเนี่ยแล้วไปกระทบต่อเลือกตั้งคราวหน้าแคนดิเดตนายกของพลเอกประยุทธ์จะยังอยู่พลังประชารัฐไหมแล้วคุณ
ผมคิดว่า
ธรรมนัสนี่ออกมาอย่างนี้แล้วก็ยังบอก ศัตรูของศัตรูคือมิตรเนี่ยมันแสดงว่ามันมีร่องรอยแห่งความแตกแยกชัดเจนแล้วนี่อืม
คือผมคิดว่าก็อันนี้มันค่อนข้างชัดว่าไอ้ที่เขาขัดแย้งกันเองภายในเนี่ยมันยังดำรงอยู่
อืม อืม อืมอืม
และคิดว่าคงจะมีต่อไปอีก นะครับจนกว่าจะเลือกตั้งตอบครั้งต่อไปนั่นแหละนะครับ
อืม อืมอืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่าไอ้ผลมันอาจจะไปทางอ้อมที่ท่านนายกแล้วก็รัฐบาลเนี่ยในแง่นี้มันอาจจะทั้งเชิงบวกและเชิงลบนะครับ
อืม เออฮะ อืม
คือถ้าเกิดในแง่ลบเราก็อาจจะมองว่าอ๋อสมัยที่ท่านขึ้นมาเป็นนายกสมัยเนี้ยก็คือมาจากพลังประชารัฐ
อืม อืมอืม
ถ้าพลังประชารัฐพ่ายแพ้ขนาดเนี้ยนะครับแปลว่าโอ้โหพลังประชารัฐในกรุงเทพก็จะอ่อนลงพลังประชารัฐในภาคใต้ก็จะอ่อนลง
อืม ใช่ อืมอืม
แปลว่าในอนาคตถ้าพลังประชารัฐเสนอพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกก็อาจจะได้เป็นพรรคที่มีเสียงน้อยกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่าฮะอืมอืม
นะครับ แต่ว่าอันนี้คือมองในทางลบแต่ว่าถ้าเรามองในทางบวกเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีความขัดแย้งกัน
อืม อืม อืม
แล้วเราก็เห็นว่าท่านนายกเองก็ไม่ได้รักใคร่ใยดีกับพลังประชารัฐที่ยังมีผู้กองเท่าไหร่
อืม ใช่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 
ใช่ไหมครับ ก็เหตุการณ์ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงกันอ่ะจน
อืม
คุณธรรมนัสก็ย้ายกลุ่มของตัวเองออกไปอยู่อีกพรรคหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม ใช่อืม
มันก็อาจจะเป็นผลดีกับท่านนายกด้วยซ้ำเป็นโอกาสที่จะได้เข้าไป
อืมอืม อืมอืม
ควบคุม การเมืองภายในพลังประชารัฐให้ไปในลู่ลอยที่ท่านอยากได้
หมายความว่าอาจารย์กำลังคิดว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะถึงจุดที่ตัดสินใจต้องเข้ามาเต็มตัวอยู่ในพลังประชารัฐเพื่อคุมเกมในพรรคให้ได้อย่างนั้นเหรอ
นะครับ ผมคิดว่าอาจจะเป็นโอกาสให้ท่านมีอิทธิพลมากขึ้น
อืมอืม
นะครับคือคนคุมเกมเขาคงยังเป็นท่านพลเอกประวิตรอยู่
ครับอืมอืม
นะครับแต่ว่ามันก็จะเริ่มแบ่งปันพื้นที่กันละในการควบคุมเพราะว่า
อืม
เราก็จะเห็นแหละว่า คนในพลังประชารัฐที่เหลืออยู่ตอนนี้โดยเฉพาะบรรดาท่านที่ได้ตำแหน่งในครม.เนี่ยนะครับก็ดูจะคล้อยตามกับแนวทางที่พลเอกประยุทธ์ท่านอยากจะเดินทางการเมือง
ครับ อืมอืม ครับ
และตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ท่านเหล่านี้จะเข้ามา
อืม
ควบคุมภายในพลังประชารัฐ
อืม
เป็นอีกเป็นมือไม้ให้กับพลเอกประยุทธ์ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทิ้งความสัมพันธ์กับพลเอกประวิตร
ใช่
นะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันจะมีสมดุลทางอำนาจมากขึ้น
แต่ว่าพลเอกประวิตรก็บอกว่าผมคุมได้ทั้งสองพรรคอะไรพลังประชารัฐด้วยพรรคใหม่ที่คุณธรรมนัสไปด้วยนี่ <laughs> คล้ายๆกับว่า อยู่ใต้ร่มเดียวกันนะ อืม ใช่ไหม
ใช่ใช่คือใน
เออ
ฐานะหัวหน้าพรรคท่านก็
อืม
ต้องยืนยันอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่าการไม่มีมือไม้
อืมอืม
ระดับผู้กองธรรมนัสอยู่ในพรรคเนี่ยมันก็จะทำให้ท่านลำบากมากขึ้น
อืม อืมอืม
นะครับกลุ่มก้อนต่างๆของพลังประชารัฐเดิมที่โดยเฉพาะกลุ่มที่มาจากสามมิตรอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีอิทธิพลภายในพรรคมากขึ้น
อืม ใช่ใช่อืมครับคะแนนของฝ่ายเพื่อไทยของพรรคก้าวไกลของพรรคกล้าเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากมันเกิดขึ้นเพราะอะไรยังไงแล้วอาจารย์มองว่าเพื่อไทยก้าวไกลเขาแย่งคะแนนกันในระดับหนึ่งอะนะ
นะครับ
และพรรคกล้าเนี่ยจริงไหมที่บอกว่าคุณอรรถวิชช์ประกาศว่าอย่างนี้แปลว่าถึงแพ้ก็คือ
ครับ
เป็นการประกาศการเกิดของพรรคกล้าในกทมแล้ว
ครับ ผมคิดว่า มันมีหลายเรื่องที่เกินคาดหมายหน่อย
อืมอืม
นะครับคืออย่างกรณีเพื่อไทยผมคิดว่าเป็นไปตามคาดหมาย
อืม
นะครับและมันค่อนข้างจะยืนยัน ศักยภาพของเพื่อไทยในเขตหลักสี่จตุจักรตรงนี้นะครับ
ครับอืม
ว่าเขามีประมาณนี้จริงๆคือเพราะรอบนี้เขาระดมกันเต็มที่
อืม อืม
นะครับ
อืม
คือเทหมดหน้าตักอ่ะเพราะว่าเดิมพันคือพรรคเพิ่ง
ใช่
rebrand ใหม่เปลี่ยนหัวหน้าใหม่นะครับมีที่ปรึกษาคนใหม่คนทางไกลส่งมาให้เนี่ยนะครับคือถ้าเลือกตั้งครั้งแรกแพ้เลยเนี่ยโอ้โห
ใช่ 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 อืม
มันจะเดินเกมต่อลำบากเพราะฉะนั้นทุ่มสุดตัว
ใช่ อืม
แต่ผลที่ออกมาเราก็จะเห็นอะว่าคือคะแนนที่ได้กับคะแนนที่เคยได้มันใกล้เคียงกัน
อืม อืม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 
นะครับจาก 32,000 เหลือ 29,000 เกือบ 30,000 เนี่ย
อืม
มันอยู่ในระดับเดิม
อืม
ในกรณีที่เราอาจจะบอกว่าผู้มาใช้สิทธิ์น้อยแต่ว่าโอเคแหละเขาระดมเต็มที่อาจจะได้แค่นี้แหละ
อืม อืม
ถ้าผู้มาใช้สิทธิ์เยอะกว่านี้เขาอาจจะได้เพิ่มมาอีกนิดหน่อย
อืมอืมอืม
นะครับแต่อาจจะไม่ได้มากแบบเป็นทวีคูณนะครับ
อืมอืมอืม
อันนี้กรณีเพื่อไทยผมคิดว่าเขาค่อนข้างจะชัดและประเมินศักยภาพตัวเองในพื้นที่ย่านนี้ได้ชัดเจน
อืม อืม อืม
ในขณะที่ผมคิดว่าอันนึงที่ ผิดคาดอ่ะคือผมคิดว่าพรรคกล้ารอบนี้ผมถือว่าผิดคาดนะ ผมคิดว่าจะน่าจะสูสีกว่านี้
อืม อ๋อเหรออ๋อ
ครับ
น่ะสุด
คือในเกมที่ไม่มีประชาธิปัตย์อ่ะแล้วก็
อืม
ว่าที่ผู้สมัครของประชาธิปัตย์
อืม
ออกจะออกตัวสนับสนุนด้วยซ้ำเนี่ย
อืมอืมอืม
นะครับ มันน่าจะมีคะแนนประชาธิปัตย์ของรอบที่แล้วที่มีคนเลือกประมาณ 16,000
ใช่
บวกด้วยคะแนนของพลังประชารัฐที่บอกว่ามีเพื่อนร่วมรุ่นเซ็นทะเบียนเนี่ยจะยกมาช่วยใช่ไหมครับ
เออเออใช่ใช่ อ่าฮะ
แล้วก็ยังหวังได้กับเสียงของตัวคุณอรรถวิทย์เองอ่ะซึ่งเป็นคนจตุจักรใช่ไหมครับ
อืม อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาบวกลบคูณหารยังไงมันก็น่าจะสู้ได้สูสีกว่านี้
ควรจะชนะก้าวไกลพูดง่ายว่างั้นเถอะไม่
ควรจะชนะก้าวไกลและควรจะเบียดกับเพื่อไทยได้ใกล้เคียงกว่านี้
อ่าอืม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 
แต่ที่พอผลออกมาอย่างเงี้ยผมก็มานึกขึ้นได้ว่า
อืม
มันอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้คะแนน 16,000 ที่เคยเลือกประชาธิปัตย์เนี่ยแหละ
อ่าฮะ
คือไม่มาตามนัด
ไม่มาไม่มาอืมอืม
ไม่ มาตามนัดไม่ได้หมายความว่า
อืม
มีใครไปนัดแล้วไม่มานะครับแต่หมายความว่าเราคาดผิดไปตรงที่ตอนที่เขาเลือกประชาธิปัตย์เมื่อปี
อืม อืม
62น่ะ
อืม
เขาอาจจะเป็นกลุ่มคนจำนวนไม่น้อยที่
อืมอืม
เลือกประชาธิปัตย์เพราะว่าจุดยืนของ หัวหน้าอภิสิทธิ์ในตอนนั้นน่ะ
อืม อืมอืม
ที่ไม่เอารัฐบาลสืบทอดอำนาจ
อืมอืม
แปลว่าเขาไม่ใช่เสียงที่สนับสนุนรัฐบาลนี้อยู่แล้ว
เออเออฮะอืม
นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าไม่มาในที่อาจจะไม่มาใช้สิทธิ์เพราะไม่มีประชาธิปัตย์
อืมอืม
หรืออาจจะไปเลือกในฝ่ายก้าวไกลก็ได้
อืม เออ
ซึ่งอันนี้เป็นยังเป็นข้อสงสัยอยู่ที่ก้าวไกลได้คะแนนเยอะอันนี้เป็นตัวผิดคาดตัวที่3
เออใช่ใช่ใช่อืมอืม
นะครับคือโอเคแหละก้าวไกลอาจจะได้แค่ 19,000 ครั้งที่แล้วได้ 25,000
อืม
คือเราก็ประเมินได้แหละเลือกตั้งซ่อมมันย่อมได้คะแนนน้อยลง
อืมอืม
นะครับเพราะว่าอย่างก้าวไกลก็เป็นพรรคมากับกระแส
อืม
คนที่เลือกเขาเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่เป็นอะไรล่ะ
อืมอืม
เป็น first jobber
เดี๋ยวจะฮะอืม
เป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นคนอายุน้อย
อืมอืมอืม
นะครับ พอไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าไม่มีการเลือกตั้งนอกเขตเนี่ยมันอาจจะทำให้คนจำนวนเนี้ยไม่มีโอกาส
อืม
กลับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอะไรแบบนี้
อืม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 
นะครับแล้วก็ไอ้เดิมพันที่มันไม่ถึงขั้นตั้งรัฐบาลหรือล้มรัฐบาลแบบนี้อาจจะทำให้คนก็ไม่ได้จูงใจมากให้ออกมา
อืม
แต่ปรากฏว่าโอ้คะแนนเยอะคะแนนเยอะอย่างน่ากลัวนะครับ
อืม ครับอืม
น่ากลัวถึงขั้นที่ว่าผมคิดว่าเพื่อไทยเองก็หนาวหนาวร้อนๆนะครับ
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเทียบกันนะ
อืม
คุณสุรชาติเนี่ยทำพื้นที่ต่อเนื่อง
ใช่สิบ
เคยลงเลือกตั้งแล้วแถวนี้แล้วก็แพ้มาครั้งหนึ่งเคยลงเลือกตั้งแล้วชนะมา
อืม อืม
แล้วครั้งที่ปี62ก็มาแพ้อีกเนี่ยก็ทำพื้นที่มาตลอด
อืม ใช่
10 กว่าปี10 กว่าปีของพื้นที่แถวนี้นะครับ
อืม อืมอืม
ในขณะที่คุณการุณพล
อืม
เปิดตัววันสมัครรับเลือกตั้ง
เออ อืม
ทำพื้นที่มา20 กว่าวัน
ใช่ใช่
ได้คะแนนเกือบ 20,000
อืมอืมอืม
นะครับอันนี้ผมคิดว่าแล้วแถมว่าแล้วอีกคนหายจากการใช้สิทธิ์ไป20
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืมใช่ใช่อืม
ซึ่งเราประเมินได้ว่าคนกลุ่มนั้นน่าจะ มาเลือกก้าวไกลในอนาคตไม่น้อยเลยทีเดียว
อืมอืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าพื้นที่นี้เอ๊ะตกลงคู่แข่งของเพื่อไทยจริงๆอาจจะไม่ใช่พรรคฝ่ายตรงข้ามแล้วล่ะอาจจะเป็นพรรคในขั้วเดียวกันนี่แหละ
อืม อืม <laughs> ใช่โปร อ่าครับก็มีคนเรียกว่าเป็นกลุ่มฝ่ายประชาธิปไตยเลยเนี่ยนะเออ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมฉะนั้นมัน ในแง่กลยุทธ์ทางการเมืองเนี่ยก้าวไกลกับเพื่อไทยจะต้องทำอะไรเพื่อที่จะดึงเอาคะแนนเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถตั้งรัฐบาลร่วมกันได้ไหม ถ้ามองในแง่ภาพรวมแล้วนะ
ครับ
หลังเลือกตั้งซ่อมผมว่าสองพรรคนี้ต้องคิดแล้วล่ะ ที่จะแย่งคะแนนกันก็โอเคแต่ว่านโยบายแนวทางคนก็จะมองคนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็มองเป็นกลุ่มเดียวกันไปแล้วนะอืม
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับคือในแง่ฝ่ายฝักฝ่ายนะก็คืออย่างที่เขาเรียกตัวเองอ่ะฝ่ายประชาธิปไตยอ่ะก็คือเหมือนว่ามีกลุ่มก้อนเดียวกัน
อืม อืม เออฮะ อืม
คือถ้าคนที่ไม่ชอบรัฐบาลไม่พอใจรัฐบาล
อืม
ก็จะมาเลือกกลุ่มก้อนนี้
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นคะแนนก็จะไหลอยู่ในสองพรรคด้วยกันนี่แหละ
อืมอืมอืม
นะครับ โอกาสจะไปเอามาจากเสียงอิสระอื่นๆอีกอาจจะพอมี
อืม
นะครับแต่ว่าต้องเป็นสถานการณ์ที่โอเค
อืม อืมอืม
คนอาจจะไม่พอใจรัฐบาลอย่างหนักอะไรเงี้ยนะครับพอใจตัวท่านนายกอย่างหนักเท่านั้นนะครับ
ใช่ ครับ อืมอืม
ทีนี้การบ้านผมคิดว่าเอาง่ายๆเนี่ยสำหรับสนามกทมนะครับถ้าเอาไปโยงกับเขตอื่นๆต่อไปเนี่ยผมคิดว่า
อืม อืมอืม
เพื่อไทยเนี่ยผมว่ายังเป็นรองในสื่อโซเชียล
เหรอ
นะครับ
ใน
เพื่อไทยเป็นรองในสื่อโซเชียล
เป็นรอง เป็นรองก้าวไกลใช่ไหมอืม
เป็นรองก้าวไกลเป็นรองพรรคกล้าด้วยซ้ำครับในรอบนี้นะครับที่ผมสังเกตนะครับ
อืมเออใช่เพราะว่าคุณกรณ์ออกมาแรงนะในโซเชียลนะ และกิจกรรมต่างๆแล้วก็มีทีมงาน
ใช่
คนรุ่นใหม่พอสมควร แต่
ใช่ใช่
มองไปข้างหน้าเลยเนี่ยก้าวไกลถ้ากับเพื่อไทยจับมือกัน คำถามใหญ่เลยว่าใครจะเป็นแคนดิเดตนายกถ้าจับมือกันเนี่ยมันต้องมีแผนแล้วนะมันต้องมาสู้กันกับคุณประยุทธ์แล้วนะใช่ไหมเพราะว่าถ้าเริ่มหาเสียงเนี่ยแล้วก็มองว่าเราต้องพลิก โฉมเลยล้ม รัฐบาลปัจจุบันล้มเกิดพันธมิตรฝ่ายพลังประชารัฐให้ได้ แล้วก็มาตั้งรัฐบาลให้สำเร็จให้ได้แลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยเลือกตั้งคราวหน้า มันอาจจะเป็นไกลสุดก็คือปีกว่าๆใช่ไหมเลือกตั้งทั่วไป แล้วก็ scenario อีกแบบหนึ่งคือประมาณ
ปลายปีนี้
ปลายปีนี้ นั่นก็อีกส่วนยังไงยังไงมันก็ได้เวลาที่ต้องมาวางยุทธศาสตร์จะจับมือกันหรือว่าจะแข่งกัน เพราะว่ามันชัดเจนสำหรับผู้
ครับ
มีสิทธิ์เลือกตั้งว่าสีเดียวกันนั่นแหละ ใช่ไหมครับ
ครับ
ใครจะเป็นนายก ยอมไหมยอมไหมให้คุณพิธายอมไหมเพื่อไทยยอมให้คุณพิธาเป็นไหมคุณพิธายอมให้คนของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกไหมถ้าจับมือกัน
ครับคือปัญหาของสองพรรคนี้คือเขาไม่วางแผนร่วมกันครับ
อ้าว <laughs> นี่ไง
<laughs> และผมเดาว่าคงไม่มีวันจะวางแผนร่วมกันด้วย
เหรอเออ
ในการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงเนี่ย
เหรอ ใน
ครับ
ทำไมมันในหลักการเมืองเนี่ยในเมื่อคุณไม่สามารถเป็นพรรคเดียวที่จะมีเสียงเกินครึ่งได้คุณต้องหาพันธมิตรไง
ใช่ครับแต่ว่าคือที่เขาทุกวันนี้เขาทะเลาะกันทุกคืน
อืม <laughs>
<laughs> ในทวิตเตอร์แบ่งกันอยู่สองค่ายเนี่ยค่ายส้มค่ายแดงเนี่ยนะครับแล้วก็เถียงกันเรื่องนี้ครับ
เหรอ เออใกล้ส้มใกล้แดง เหรอเออ
คือฝ่ายแดงเนี่ยบอกว่ามันจะต้องโหวตแบบมียุทธศาสตร์
อืม ยุทธศาสตร์ถูกต้องใช่เออ
แต่ฝ่ายส้มบอกว่าประชาธิปไตยเขาไม่มียุทธศาสตร์กันหรอกอย่างนั้นมาเรียกเกียเสีย
อะไร <laughs> อ่าใช่เออเออแต่ว่าในท้าย
นะครับอันนี้คือปัญหาคือเป็นไม่ใช่ปัญหาที่เป็นที่ต้องแก้อะไรนะครับมันเป็นวิถีทางการเมืองของสองพรรคเขา
ใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืม
ที่ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขามองเนี่ยเขามองว่าเป็นจุดอ่อน
อืมใช่
อันนี้แหละที่เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมพลังประชารัฐถึงยินดีที่จะแก้ระบบเลือกตั้งจากบัตรเดียวเป็นสองบัตร
อืม อ่าฮะเออฮะ
เพราะเขาก็หวังอย่างนี้แล้วเขาก็เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริงแน่ๆก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกลยังไงก็แข่งกัน
อืม อ่าอืมอืม
นะครับในขณะที่ในฝ่ายเขาเนี่ยเขาเชื่อว่าเขาจะมีโหวตแบบยุทธศาสตร์ได้
อืม อืมอืม
ในกลุ่มพรรคเครือข่ายและพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบัน
อืมอืมอืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอไปสู้กันที่เขตเนี่ยฝ่ายที่เลือกโหวตแบบยุทธศาสตร์เนี่ย
ครับ
แล้วเขาขยับสับที่กันเนี่ยเขาก็มีโอกาส
ครับ
ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งมีสองพรรคแย่งคะแนนกันไปมาเนี่ย
อืม อืม
นะครับโอกาสจะแพ้ก็สูง
อืม อืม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 
นะครับอย่างรอบนี้ที่หลักสี่เนี่ยคือตอนแรกเขาก็ยังประเมินกันว่าถ้าก้าวไกลแย่งคะแนนจากเพื่อไทยไปเยอะ
ครับ
แล้วพรรคกล้าสามารถ mobilize ผู้คนออกมา
อืม
ออกเสียงให้ได้เยอะๆกว่านี้
อืม อ่าฮะ
เอาคะแนนประชาธิปัตย์เก่าบวกพลังประชารัฐบางส่วนเนี่ยเผลอๆจะชนะ
อืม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  อ่าอ่า
นะครับมันจะเกิดแบบนี้เกิดขึ้นในการเลือกตั้งเขตระบบเขตในการเลือกตั้งครั้งต่อในการเลือกตั้งทั่วไปแน่นอน
ครับ อืม อืม ใช่ใช่
นะครับ
ถ้างั้นพรรคเพื่อไทยก็อาจจะต้องคิดแผน B ก็คือถ้าจับมือกับก้าวไกลตั้งรัฐบาลใหม่ไม่ได้ล้มพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ก็ต้องจับมือกับ ภูมิใจไทย หรือประชาธิปัตย์หรือประชา
คือผมคิดว่ากรณีภูมิใจไทยประชาธิปัตย์นะน่าจะเป็นเรื่องหลังเลือกตั้ง
หรือ หลังใช่ไหมต้องดูผลเลือกตั้งออกมาที่นั่งใครได้เท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ ใช่ ใช่ครับแต่ก่อนเลือกตั้งยังไงคงต้องยืนอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันกับก้าวไกล
อืมอืม อืม
แต่ว่าไม่ได้คิดยุทธศาสตร์ร่วมกันก็ต่างคนต่างสู้ต่างคนต่างแข่ง
อืม อืมอืม
เหมือนกับตอนปี62นั่นแหละ
อืมอืมอืม
แล้วก็พอผลออกเลือกตั้งออกมายังไงค่อยมาคุยกันตอนตั้งรัฐบาลอย่างครั้งที่แล้ว
อ่า
เช่นใครได้สสมากกว่าแคนดิเดตของพรรคนั้นก็อาจจะได้เสนอชื่อ
<laughs> เออ อ่าฮะอ่าฮะ
หรืออาจจะเกิดกรณีแบบเพื่อไทยไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์สักคนเลยแบบครั้งที่แล้วซึ่งครั้งนี้คงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่ อ่า
ก็อาจจะถอยให้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับมันค่อยไปตกลงกันหลังจากนั้น
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าก่อนผลเลือกตั้งจะออกยังไงก็แข่งกัน
อืม นั่นแหละนั่นแหละแต่ว่ามันก็จะมีกลุ่ม
นะครับส่วนประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยคงก็หลังเลือกตั้งเหมือนกันหลังจากรวมกับก้าวไกลแล้วอาจจะเสียงปิ่มน้ำหรือไม่พอก็ลองไปชวนภูมิใจไทยประชาธิปัตย์มานะครับ
อ่า อืม อ่า อืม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 แต่ว่าพรรคก้าวไกลก็จะลำบากใจถ้าเป็นกรณีต้องเลือกที่จะร่วมมือจับมือกับพรรค ประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยในการตั้งรัฐบาลเพราะว่าจุดยืนที่ผ่านมามันก็ยืนอยู่คนละขั้วพรรคเพื่อไทยอาจจะ ยืดหยุ่นมากกว่าไหมในกรณีเรื่องจับมือกับใครเนี่ย
กรณีจับมือผมคิดว่าเพื่อไทยหลังๆเนี่ยยืดหยุ่นกว่าค่อนข้างชัด
อืมอืม
อย่างกรณีก้าวไกลเนี่ยถ้าพูดถึงกับภูมิใจไทยเนี่ยก็คือโดนดูดไปเยอะ
เออใช่
นะครับ
ใช่
มีงูเห่าสีส้มย้ายไปภูมิใจไทยเยอะเชียวนะครับ
ใช่ใช่อืม
กับประชาธิปัตย์จริงๆก็ไม่อะไรเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มันคล้ายๆกับอุดมการณ์ทางการเมืองอ่ะเหมือนอยู่คนละขั้ว
อืมอืม อืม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 ใช่
นะครับในทุกๆสนามที่แข่งอ่ะอย่างกทมอะไรเงี้ยก็
อืม
จะประสานกันยากหน่อยในเชิงอุดมการณ์ความคิดนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ยังถือว่าน้อยกว่ากรณีพลังประชารัฐนะครับ
<laughs> ใช่ใช่กลุ่มของคุณธรรมนัสกลุ่มของคุณต่อมันจะมีปัจจัยอื่นที่เข้ามาแทรกละเลือกตั้งทั่วไปนะกลุ่มคุณธรรมนัสก็ดีพรรคของคุณอุตมะนะ
ใช่
ตรงนี้ก็
ครับใช่ใช่
ตรงนี้จะมาอยู่ฝั่งเดียวกับพลังประชารัฐหรือว่าเป็นอิสระเหมือนกับพรรคกล้า เขาบอกเขาไม่ซ้ายไม่ขวาเขาเข้ากับใครก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นตัวแปรตัวหนึ่งใช่ไหมฉะนั้นมันจะมีกลุ่มก้อนที่น่าสนใจคือกลุ่มคุณธรรมนัสนั่นตัวแปรหนึ่งกลุ่มของ
ครับ ใช่ครับ
สร้างอนาคตไทยใช่ไหมพรรคของคุณ
ไทย
แล้วก็ยังมีกลุ่มคุณสุดารัตน์ด้วยนะ
ไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทยนะแล้วก็ต้องไม่ลืมไทยภักดีนะ ก็คงยังมีกิจกรรมอยู่ในการเลือกตั้งทั่วไปฉะนั้นเห็นเรากำลังจะเห็นมีดาวดวงใหม่ที่โผล่มาไม่ใช่ดาวใหญ่แต่ก็ไม่ใช่ดาวเล็กแต่มีสิทธิ์ที่จะไปรวมมีสิทธิ์ที่จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้มองยังไง
ใช่ ครับ
4-5 กลุ่มใหม่เนี่ย
คือ 4-5 กลุ่มใหม่อ่ะดูแล้วก็โดยศักยภาพอะครับคงจะเป็นระดับกลุ่มที่ไปเก็บสสบางเขตมาได้
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ออกจากบัญชีรายชื่อประมาณนึง
ครับ
ก็อาจจะมี หลัก จำนวนสสที่ได้มาเนี่ยก็อยู่ในระดับที่
อืม
พอจะต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีได้
อ่าฮะอ่าฮะ
หมายความว่าแคนดิเดตนายกของพรรคเหล่านี้ก็คือว่าที่รองนายกในพรรคร่วมรัฐบาล
อืม อ่า <laughs> อ๋อ
นะครับ
เออวางไว้อย่างนั้นเลยนะว่าที่รองนายกนะไม่ใช่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะเอารองนายกนะ
ครับ ครับ เอาแต่ถ้าได้สัก5ที่ก็อาจจะได้แค่นั้น
อ่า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 ใช่ไม่
ครับ ครับ แล้วก็คงต้องไปดูอยู่ดีครับว่าพอในสนามเลือกตั้งเนี่ยถึงแม้ว่าจะประกาศจุดยืนอย่างไรนะครับว่าเป็นกลางร่วมกับใครก็ได้เนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยผู้เลือกตั้งเขามองออกว่าน่าจะโน้มเอียงไปทางไหนมากกว่า
อืม อืมอืม อืม ใช่ ใช่ใช่
นะครับแล้วในทางการเมืองมันก็พอโน้มเอียงไปทางไหนมากกว่าเนี่ยสุดท้ายมันก็จะจูงให้เขาต้องไปจับขั้วกันหลังจากการเลือกตั้ง
อืม ครับ
นะครับ
ครับแต่เลือกตั้งสองใบเนี่ยต่อพรรคกลุ่มใหม่ๆทั้งหลายแหละมันเป็นข้อบวกหรือข้อลบสำหรับเขาไม่ว่าจะเป็น ไทยสร้างอนาคต ไทยหรือของคุณสุดารัตน์หรือว่าของ แม้กระทั่งพรรคเศรษฐกิจไทยของกลุ่มคุณธรรมนัสไอ้สองบัตรสองใบเนี่ยมันไม่ได้ช่วยกลุ่มกลางๆเท่าไหร่นะความจริง
ครับ ใช่ใช่ครับคือถ้าหวังจะได้ปาร์ตี้ลิสต์เยอะอะครับมัน
อืม
ไม่เป็นผลดีแน่
อืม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 
ถ้าหวังแค่พอได้เนี่ย หนึ่งที่สอง1
อืม
ถึง 5 1 ถึง 5ที่นั่งอะ
ครับ
พอไหว
ครับ
1 ถึง 5ที่นั่งพอไหว
อืมอืม
แล้วก็แต่สุดท้ายยังไงพรรคเหล่านี้ก็ต้องมีเขตเลือกตั้งเป็นของตัวเอง
อืม ใช่
นะครับเพราะว่าเขตเลือกตั้งมัน400เขต
ใช่ ครับ
นะครับ
ครับ
เราก็จะสังเกตนะครับว่าพรรคขนาดกลางอ่ะตอนนี้
อืมอืม
ที่เขาปรับตัวเร็วกับระบบเลือกตั้งเนี่ยเขาก็จองจังหวัดละ
<laughs> จองจังหวัดเลยเหรอ
จองจังหวัดละ
เหรอ
คือปักธงแล้วบอกฉันจะปักธงจังหวัดเนี้ยนะครับไม่รู้จองบอกใครอะว่าไม่ให้มายุ่งหรือเปล่านะครับ
อ๋อ <laughs> เออเออ
นะครับ
อืม
คือต้องหาพื้นที่ที่ตัวเองแข็งอ่ะ
อืม
แล้วก็วางคนเลยแล้วก็ทำพื้นที่แล้วตอนเนี้ยนะครับ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเหมือนเป็นของแถม
เออเอออืมอืม
นะครับคือจะไปหวังเยอะไม่ไหวหรอก
ไม่ไหว
คือจะไปหวังแบบเอา15ที่
อืม
โอ้โห15ที่ 15% เนี่ย
อืม
ลองคูณสัก300,000คะแนนเข้าไปเนี่ยมันเกือบ 5ล้านนะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
มันเหนื่อยหนัก
อืมอืม
นะครับแล้วก็ดูคะแนนตอนเลือกตั้ง62แล้วก็เห็นละนะครับ 5ล้านคะแนนมีสักกี่พรรคเชียวใช่ไหมครับ
อืมอืม ถูกต้องเลยถูกต้องเลยครับ ดังนั้นจากนี้ไปการเมืองก็จะมีปัจจัยใหม่ๆที่คาดไม่ถึงหลายเรื่อง รวมถึงการจัดกลุ่มอะใครจะอยู่กับใครใครไม่อยู่กับใครเนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ ครับเป็นช่วงจัดทัพปรับขบวนของพรรคการเมืองต่าง
มอง เออ ใช่ใช่จะถ้าปรับกระบวนคำนี้แหละเออครับ
ๆครับ
อืมแล้วคุณภาพการเมืองมันจะดีขึ้นไหม เราจะมี
ก็หวัง
อืม
ว่าไอ้สภาพแบบเนี้ยมันจะเป็นคนที่เขาเป็นนักการเมืองน้ำดีอะครับหรือคนที่เขาคนคุณภาพในวงการอื่นอยากจะกระโดดเข้ามาเล่นการเมืองเพราะว่าเฮ้ยมันเหมือนกับมีเป็นประตูของโอกาสมันเปิด
อืม เออเออ อืม อืม อืมอืมอืม
ว่าเฮ้ยนักการเมืองเขาเริ่มล่อแร่ไม่ได้เสียงตอบรับจากประชาชนต้องปรับโน่นปรับนี่ยังหาจุดลงตัวไม่ได้
อืม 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 อืมอืม
มันน่าจะเป็นโอกาสสอดแทรกของการเสนอตัวทางเลือกใหม่ๆอะไรแบบนี้นะครับคือเราก็หวังแบบนั้น
อืม ใช่ครับ อืมอืมอืม
คือถ้ามีกลุ่มคนแบบนี้
อืม
ตั้งใจจริงเข้ามาตั้งพรรคการเมืองแล้วก็ทำงานการเมืองแบบมีคุณภาพ
อืม อืมอืม
มันก็อาจจะเกิดพรรคการเมืองทางเลือกแบบมีคุณภาพให้กับประชาชนมากขึ้น
อืม ครับครับ
นะครับแต่ถ้ามันเป็นการแค่ปรับทัพจัดขบวนกันในหมู่นักการเมืองหน้าเดิมๆ
มันก็ดึง
กลุ่มอิทธิพลทางการเมืองเดิมๆมันก็วนเวียนกันอยู่ในนั้นนะครับ
มันก็เห็นดึงบางส่วนใหญ่ก็ดึงสสจากพรรคนี้มาตั้งกลุ่มใหม่ก็ยังเป็นสสหน้าเก่าเพราะว่าดูจากตรงนี้บ้างดูจากตรงนี้บ้าง
ใช่
นักการเมืองบางคนไม่พอใจกับพรรคเดิมหรือว่าพรรคเดิมไม่ให้ความสำคัญก็ย้ายมาอยู่กลุ่มใหม่ฉะนั้นเราไม่เห็นหน้าใหม่หรือว่าเลือดใหม่อะไรมากมายเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่คือถ้าเกิดมันเกิดสถานการณ์แบบนั้นมันเราจะไม่เห็นหน้าใหม่เลือดใหม่แล้วคนที่เขาเป็นหน้าใหม่อยากเข้ามาเขาก็จะเอือมระอาและไม่อยากเข้ามายุ่ง
อืม อืม นั่นสิ
ครับ
อืมอืมอืม
แต่ว่าก็มีอ่ะอย่างให้เครดิตหน่อยอย่างพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยก็พยายามนำเสนอคนหน้าใหม่ๆเข้ามา
ครับ ครับ อืมอืม
พยายามนำเสนออย่างวันก่อนนะผมแอบเห็นเขามีการโฆษณาป้ายหาเสียง
อืม ครับ
นะครับเอาไม่ได้ใช้แค่ QR code แล้วเดี๋ยวนี้เอา AR เข้ามาใช้อย่างเงี้ย
อาเออะไรนะเอาว่า
นะครับคือ
อ่าอ่าอ่าฮะ
เขาได้คนที่มาจากสายที่ด้านเทคโนโลยีดิจิตอลที่เก่งๆมาช่วยทำงานให้อย่างเงี้ย
อ่าฮะอืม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 
ก็เป็นโอกาสผมคิดว่าแบบเนี้ยนะครับ
อืม
ความไม่แน่นอนทางการเมืองมันน่าจะเป็นโอกาสสำหรับคนหน้าใหม่
ถูกต้อง
ที่จะสอดแทรกเสนอตัวเข้ามา
ก็เหมือนพรรคก้าวไกลนะเดิมที่ผ่านมาหลายปีก็คนรุ่นใหม่ก็เข้ามาพอสมควร
ใช่
แล้วก็พอถึงจุดนี้เมื่อวานก็พิสูจน์ว่าเออก็มีคนยอมรับนะในกทม
ใช่ใช่ ใช่
ถึงแม้จะแพ้เลือกตั้งซ่อมที่
ใช่
สงขลาและชุมพร ฉะนั้นอาจจะปักหลักในเมืองที่มีคนรุ่นใหม่เข้าไปหาเสียงในเขตทหารก็ได้มาที่หนึ่งใช่ไหมตรงนี้มีความหมายไหม
ครับ ใช่
มีความหมายไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
มีความหมายมากเพราะว่าอย่างก้าวไกลสมัยเป็นอนาคตใหม่ในเขตหลักสี่จตุจักรเนี่ยคนก็บอกว่าโอ้ครั้งที่แล้วส่งใครก็ไม่รู้อ่ะไม่มีคนรู้จักเลยอ่ะโนเนมมากเลยเข้ามายังได้ทั้ง25,000
อืม อ่า อ่าฮะ อืม อืม
พอคราวนี้ส่งคนที่เป็น somebody อ่ะมี name
สำ เออ
อ่ะมีชื่อมีเสียงมาก่อนอ่ะ
เออฮะ
แล้วในการเลือกตั้งซ่อมที่คนหายไปถึง
อืม
25% อ่ะ
อืม
ได้คะแนนเกือบ20,000อ่ะ
อ่าใช่
นะครับแปลว่าโอ้โหถ้าเป็นสนามระดับเลือกตั้งสนามใหญ่เนี่ยผมคิดว่า
อืม อืม
มันได้ทั้งตัวบุคคลได้ทั้งกระแสพรรคมาบวกกัน
อืม อืมอืม
มันเป็นความหวังแล้วก็อาจจะบอกกับ คนที่อยากจะเข้ามาสู่วงการการเมืองหน้าใหม่ๆได้เหมือนกันว่าโมเดลอย่างอนาคตใหม่มันไปรอดนะ
เออใช่ใช่
ถ้าคุณตั้งใจทำจริง
ครับอืมอืมโดยไม่จำเป็นต้องมี
ใช่ไหมครับ
ไอดอลอย่างคุณธนาธรก็ได้คุณปิยบุตรก็ไม่จำเป็นละถ้าคุณมีนโยบายจริงทำงานในสภาจริงทำการบ้านจริงเนี่ยมันก็เกิดได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ จะได้ถูกครับ
อืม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 ใช่เลยดังนั้นยังมีประเด็นมากมายที่เราต้องตามนะครับยังไงฝากดรสติธรติดตามเพื่อเราจะได้มาพูดคุยก้าวต่อไปเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะ
ครับ ครับ
จะเกิดเมื่อไหร่ยัง
หวังว่าจะได้เลือกครับ
เราว่าจะได้เลือก
กลางปีครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับดรสติธรครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.